สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับครัวลุงเจิดอีกแล้วครับ วันนี้ลุงเจิดจะทำเมนูนี้ให้ทานนะครับผม กระเพราปลาดุกครับผม จะเป็นกระเพราปลาดุกทอดกรอบนะครับผมได้ปลาดุกมันอยู่2ตัวนะครับ เราจะเอามาผัดกะเพรานะครับ ส่วนพริกของเราก็จะมีพริกแห้งสัก3เม็ดนะครับแล้วก็มีพริกขี้หนู กระเทียมนะครับผม ส่วนนี้เป็นพริกแดงเราหั่นซอยจะเอาใส่ทีหลังนะครับ จะใช้ใบกระเพราสีดำนะครับผม วันนี้ผมจะใช้กระเพราสีดำ เรามาดูเครื่องปรุงนะครับปรุงของเราครับ เราก็จะมีซอสน้ำมันหอยนะครับอันนี้ซอสน้ำมันหอยอันนี้ซอสปรุงรสฝาเขียวนะครับ อันนี้ซอสซีอิ๊วขาวครับผมจะใส่ซีอิ๊วดำไปตัวนะครับผม ปรุงรสด้วยรสดีชูรสและก็น้ำตาลทรายนะครับผม ขั้นตอนแรกนี้ผมจะเอาปลาไปทอดกรอบก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกครับก็เอาปลาดุกลงมาทอดกรอบก่อนครับ ปลาดุกทอดกรอบนี่ก็จะใช้เวลาน้อยนะครับผม เอาตั้งกระทะแล้วเอาปลาดุกมาลง ทิ้งไว้ให้ก่อนนะครับรอให้มัน กรอบอย่างด้านหนึ่งก่อนนะครับจะใช้เวลาน้อยนะครับ ขั้นตอนนี้เราจะเอา พริกแห้งที่เราเตรียม3เม็ดนะครับ มาตำครับ เราจะใส่พริกแห้งแล้วก็จะใส่พริก ขี้หนูแดงนะครับ แล้วก็จะใส่กระเทียมลงไปครับผม ใส่ตามชอบนะครับ มักเผ็ดก็ใส่เผ็ดพริกนักๆครับบ่มักเผ็ดก็ใส่พริกน้อยเดียวนะครับ เราจะตำพอแหลกนะครับผมไม่ต้องถึงขั้นละเอียดนะครับ ตำได้ที่แล้วก็ ตักขึ้นมาพักใส่ถ้วยไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวตากล้องจะไปคั่วกับน้ำมันนะครับ ขั้นตอนนี้ก็อย่าลืมนะครับผม เตรียมน้ำล้างครกเลยครับ เราจะใส่น้ำล้างครกไปหน่อยนึงนะครับ มาดูอันปลาที่เราทอดนะครับ ด้านล่างนี้ก็จะเริ่มกรอบแล้วครับผม จะมาพลิกก่อนนะครับผม พลิกให้ ด้านบนลงด้านล่างนะครับ ก็จะทิ้งไว้สักครู่นะครับผม ให้มันกรอบอย่างน้อยนะครับ พลิกอีกทีนะครับผม พลิกแหมด้านนะครับ ต้ม เวลาทอดในปล่อยมันเป็นนั้นก็ตัวกันเป็นแพ้ไว้นะครับ เดี๋ยวเราเย็นแล้วเราจะมาแกะออกได้ง่ายครับผม เมื่อกรอบแล้วก็ตักขึ้นมาพักไว้ ให้มันสะเด็ดน้ำมันครับผม ขั้นตอนนี้เราจะเริ่มเอาพริก กระเทียมที่เราโขลกตะกี้นะครับ เอาลงมาคั่วน้ำมันนะครับผม ใช้น้ำมันประมาณสัก3ช้อนนะครับ คั่วพอหอมนะครับ เวลาทำผัดกะเพรานี่โอ้กลิ่นพริกลอยขึ้นมานี่ฮัดช่งฮัดคิวนะครับผม เมื่อผัดได้ที่แล้ว เราก็จะเริ่มปรุงรสชาติกันแล้วครับผม ลดไฟลงนะครับผม เอาอันซอสน้ำมันหอยใส่ประมาณสัก2ช้อนนะครับ2ช้อนโต๊ะ ใส่ซอสปรุงรสฝาเขียว ประมาณ2ช้อนนะครับผม ปรุงรสตามชอบครับผม ใส่อันซีอิ๊วขาวไปประมาณ1ช้อนนะครับ ใส่นักไปได้นะครับเกมครับผม ซีอิ๊วดำผมจะบะใส่แล้วครับผมบะใส่แล้วเพราะว่ามันดำแล้วครับผม เอาอัน ผงชูรสสักครึ่งช้อนชานะครับผม ใส่น้ำตาลไปประมาณ1ช้อนชานะครับเพิ่มความหวานนิดๆนะครับ เราจะใส่อัน ผงปรุงรสไปประมาณครึ่งช้อนชานะครับผม เอาอันน้ำละครกที่เราเตรียมตะกี้นะครับ เอามาใส่เลย เมื่อปรุงรสชาติได้ที่แล้ว ก็จะต้องชิมรสชาติก่อนนะครับผม ว่าอร่อยหรือยังครับ เมื่อรสชาติได้ที่พอใจแล้ว เอาวันปลาดุกมาลงครับผม ปลาดุกที่เราทอดกรอบ แยกเอาวันเป็นชิ้นๆออกจากกันแล้วครับผม เอาลงแล้วครับ เอาพริกแดงซอยที่เราเตรียม ใบกระเพราดำ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ปิดไฟได้เลยครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ ผัดกระเพราปลาดุกทอดกรอบ พร้อมนำเสิร์ฟแล้วครับผม เอาละครับ มาตักใส่จานครับผม หิวแล้วครับวันนี้ มาดูหน้าทาน ผัดกะเพราปลาดุกเขาครับผมพอจะน่าทานก็ครับหน้าสีสันใช้ได้เลยครับผม สีสันใช้ได้เลย เมนูนี้ผมจะทานกับข้าวสวยร้อนๆนะครับแน่ อร่อยแน่นอนครับผม วันนี้จะทานกับลูกสาวครับผมกินกันสองคน ลูกสาวขอชิมก่อนนะครับอ๋อมือหยิบไปแล้วครับผม หิวอะลูกสาวหิวครับวันนี้ เอา ชิมสักคำก่อนนะครับ โอ้อร่อยครับผมอร่อยมาก ปลายังกรอบอยู่เลยครับผมสุดยอดครับ ก็ลองไปทำดูนะครับผมวิธีที่ผมทำตั้งแต่ต้นนะครับรับรองว่าอร่อยแน่นอนครับ ก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ครัวลุงเจิดด้วยนะครับ ติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมทำลงไป วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ